สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาพบพ้อกับข้าพเจ้าอีกแล้วกับคำม่วนพาแซบนะพี่น้องป้องปายเนาะมื้อนี้บ่มีอีหยังอะไรมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมก็คือแนวกินเนี่ยพี่น้องป้องปายเอ้ย มื้อนี้บ่มีอีหยังไรซื้อเนื้อมาจากตลาดพี่น้องป้องปายอันนี้อัน เขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วแล้วว่ะพี่น้องป้องปายอันนี้ก็ตับมาซอยจุนำกันเด้อพี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้เด้อบ่ว่าหยังหลายพี่ อันนี้คือเนื้อสดๆเลยพี่น้องซื้อมาจากตลาดผักงาคาขิงผักกับเฮากับพี่น้องมักไซแล้วก็ มักกะทินผักหอมผักอันโหระพา ผักสลัดแล้วก็หัวปีน้อยนึงพี่น้องป้องปายเอ้ยเฮาบ่ว่าอย่างไรเฮามาซีมาคำแรก เกิดมาในครั้งแรกมากินอันซอยจุอันนี้แล้วลองเบิ่งพี่น้องป้องปายน้ำจิ้มเฮาแจ่วเฮาเอ็ดพี่น้องป้องปาย จักสิเป็นจังได๋เฮามาซีมเบิ่งกันเลยนะคำแรกเนาะมาพี่น้องป้องปายเฮามาซีมเมื่อคำแรกกันเลยเอาอันนี้เป็นพี่น้องนี่ เอาอันนี้ลองๆเบิ่งกันเด้อ เอามาหั่นเบิ่งพี่น้อง เห็นหน้าเห็นตาค่อยจะบอกพี่น้องป้องไป เห็นบ่ เขาเอิ้นเพียงเอิ้นผ้าขี้ริ้วแล้วพี่น้องป้องปาย พันใจเพียง พันใจอันนี้เนาะ พี่น้องป้องปายค่อย สี่มือคำแรกได้นอนเจียวเพียได้พี่น้องป้องปาย นี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ทำกินกันได้พี่น้องเด้อ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยดิกินดิบกินแบบนี้นะกินแบบนี้นะบ่เคยกินจักเทื่อนะพี่น้องป้องปาย เอาคำแรกเลยนี่เด้อเขาเอิ้นซอยจุเลยว่ะ ผักสลัด กินมันก็จะขมๆใช่ไหมพี่น้องเนาะไอ้นี่บี แค่นี้มีบีพี่น้อง ตับ อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อกินครั้งแรกในชีวิต บ่ต้องซอยหนาได้ซอยบางๆกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าซอยจุซอยจุแนวนี้เหรอวะเนาะ พี่น้องเอ้ย อันนี้ห้องก่อน เฮาก็มีซ้อนบ่พี่น้องป้องปาย ผักหอมผักหืมใส่ได้ไหม อันนี้เราว่าพันนะพี่น้อง นี่บ่ ข้อยก็บ่ฮู้ เวทผักอันโหระพาใส่เลย คุยเจี๊ยบพี่น้อง เอาตับใส่แล้ว ตับก็หวานๆจังน้อยพี่น้อง เอามาซิมเนื้อก็เลยพี่น้องเอ้ย เอาหนู ปะเบ็ดอะไรพวก จะสิถึกร้องถึกร้อยเพิ่น เวลามาเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็หากันกินครั้งแรกแล้วนี่ ซอยจุซอยจินี่พี่น้อง เข้มข้นซะเหลือเกินพี่น้อง โอ้ แจ่วโอ้ย หายอาบน้ำแล้วพี่น้อง เข้าท้ายพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นซอยจุ ผ้าขี้ริ้ว อันสบายนางบ่ได้พี่น้องเอ้ยขาวๆนะ มาบ่ครบ ในแบบนี้มา ได้แบบนี้มาขอกินแบบนี้เนาะ เอาขี้ริ้วลุยเลยพี่น้อง แจ่วหนึ่งแจ่วเพีย ขี้มันน่ะนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัน เอาบีมาใส่หน่อยนึง บีมันคมนะพี่น้อง เฮ็ดบัดนี้นี่ น้ำลายแตกแล้วค่อยผสมเจ้า มาพี่น้อง เอาตับ ยาได้ซิมตับคำนึงละ ซอยแบบหนาๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ข้อยเห็นแต่เขาเจ้ากินพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บ ตับหวานๆ ตับดิบนะ ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ ข้อยก็สิกินนำเพิ่น ข้อยก็ได้ หาก็กินนำเพิ่นนี่แหละ เขาเจ้าว่าแซ่บ ก็แซ่บแม่น เขาเจ้าว่าอีหลีนะ มันหวาน เอามันหวานเนาะ ปกติบ่กินดิบปานนี้ อร่อยแจ๊บเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย เด็ด อ้าว หวานอีหลีตับพี่น้อง เนื้อครับ เนื้อแบบเงามาก มันนิ่ม เนื้อสดนะพี่น้องเอ้ย เนื้อสดแซ่บ เนื้อบ่สดบ่ได้กินเด้ ซอยจุ๊ก็ได้ ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง อร่อย อร่อยล้ำเลย อร่อยล้ำแซ่บๆไปเลย มันเข้าเนื้อเข้าหนังไปเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บเลย คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันไหมพี่น้อง คลิปหน้าจะเอ็ดหยังกินกะ มีก้อยมีลาบอะไรก็ได้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ คำม่วนพาแซบคือเก่าเลยล่ะ เลย ซอยจุ๊ ครั้งแรกนี่ แซ่บดีพี่น้อง ครั้งแรกนะ เนื้ออ่อนหวาน หวานนิ่มเนาะ อำลาพี่น้องไปเด้อ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีสู่คน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ สู่คู่สู่คน สู่เจ้าเด้า